ในที่สุด ก็มาถึงวันที่เราจะได้ขึ้น Sigiriya ภูเขาหินตะหง่านรูปสิงห์ ภูเขาที่ดึงดูดผู้คนมาตั้งถิ่นฐาน รวมถึงบรรดาพระผู้สันโดษ ที่อาศัยอยู่ในถ้ำรอบๆในช่วงสามศตวรรษก่อนคริสตกาล Sigiriya อนุสรณ์สถานคนบาป ในรัชสมัยพระเจ้าธาดิเสน พระองค์ทรงสร้างวังบนยอดเขาแห่งนี้ ด้วยพระประสงค์ที่จะเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ที่มีอำนาจทั้งฟ้าและดิน ก่อนที่จะถูกลูกชายของพระองค์ เจ้าชายกัสสปะจับคุมขัง โบกปูนปิดทับ ปล่อยให้อดตาย เนื่องจากทรงทราบว่าพระอนุชาของพระองค์ พระเจ้าโมคคัลลานะ ได้รับแต่งตั้งให้เป็นรัชทายาท
ตรงนั้นนะครับทางที่เรามา ตรงนั้นเป็นเหมือนบันไดวน ไปครับ ทีนี้เจอบันไดวนแล้ว มันจะมันกันตรงนี้เนี่ย ไป โอ้ตรงนี้เขาห้ามใช้ห้ามถ่ายรูปนะครับเนี่ย โอเคงั้นเดี๋ยวเราปิดกันแล้วกัน เดี๋ยวเราคือวันนี้ ดูเสียงลมนะครับลมแรงมาก โอ้ ชอบลมที่นี่มาก เมื่อกี้ที่บันไดวนขึ้นไปก็คือวนขึ้นไปดูภาพเขียน ไอ้ผนังถ้ำอะครับ อายุประมาณพันหกร้อยปีเป็นภาพก็ยังสวยอยู่นะ ยังเป็นสีอยู่เลย
Yeah, otherwise not easy to reload, huh?
คือบันไดวนเมื่อกี้แค่วนขึ้นไปดูภาพเขียนเดินวนขึ้นไปแล้วก็เดินวนกลับนะครับไม่มีอะไร ไปครับขึ้น เดินเรื่อยๆไม่เหนื่อยครับไม่ได้ ลำบากเท่าไหร่นะ มันมีจุดให้พักด้วยแหละสบายๆพักถ่ายรูปพัก ชมวิว โอ้แมลงเหรอเนี่ย นี่นะครับถึง ขาสิงโตตีนสิงโตแล้วนี่ ตีนสิงโตครับเดี๋ยวต้องขึ้นข้างบนอีก นู่นเลย โอ้ ตีนสิงโต ใกล้ถึงแล้วนะครับอีกนิดเดียว ไปครับเรือนต่อขึ้น นู่นเลย ขาสิงโตเมื่อกี้นะครับ ตรงส่วนนี้มีทั้งเลนขึ้นและเลนลงเนอะ ก็จะดีหน่อย เวลาสวนกัน มา ที่นี่แหละครับ คือไฮไลท์ที่อยากมาเลยนะครับ โอ้ย ไอ้วัดถ้ำที่ไปเมื่อวานดัมบุระมันก็เป็นมรดกโลกนะ แต่เราเฉยๆอ่ะ ถึงแล้วนะครับ นี่ข้างบนแล้ว โอ้ สวยงามตามท้องเรื่อง มาครั้งนี้นะครับ ก็บอกเลยว่าไม่มีความพร้อมเลยนะครับ ก่อนเดินทางประมาณสองอาทิตย์นะครับผมก็เกิดอุบัติเหตุมอเตอร์ไซค์ล้มนะครับ มือขวานี่ตอนนี้ยังงอไม่ค่อยได้เลยเนี่ยนิ้วเนี่ยงอไม่ได้เลยนะครับ ยังเจ็บเลย เพราะนั้นก็จะมีปัญหาเรื่องของการ แบกกล้องแบกเป้หรือ นู่นนี่นั่นนะครับ เนี่ยมันกำไม่ได้เลยครับ ยังกำไม่ได้เลย เดี๋ยวไว้ว่าถ้า หมดจากทริปนี้ก็น่าจะกลับไปหาหมอทำกายภาพสำหรับมือข้างนี้นะครับ แล้วเมื่อกี้ก็คือก่อนขึ้นมาที่ Sigiriya ก็ ทำโทรศัพท์มือถือหายอีก โอ้โหอะไรจะซวยขนาดนี้ คือเอากระเป๋าเอาโทรศัพท์มือถือครับ ใส่ไว้ในเป้ไง แล้วพอ ขึ้นมาจะมาหยิบมาจะมาหาจะหยิบโทรศัพท์มือถือมาถ่ายรูป ปรากฏว่าหาโทรศัพท์มือถือไม่เจอนะครับ ก็เลยให้เพื่อนช่วยโทรไปที่ไลน์นะครับ สุดแล้วก็คือทำตกไว้ที่รถ ก็ยังโชคดีที่มันตกไว้ที่รถรถตู้นะครับผม รถตู้เอาไว้เก็บให้ ก็เกือบไปละ เกือบจะซวยซ้ำซวยซ้อนซวยครั้งที่สองมือถือหายนะครับ มาครั้งนี้ก็เลยดูเหมือนว่าจะ ไม่ค่อยมีความพร้อมเท่าไหร่ มาพร้อมกับความซวยนะครับ เออ เซ็ง แต่คิดว่าคงจะโชคดีนะครับผมหลังความซวยนะครับ ก็ต้องมีความโชคดีนะครับ หลังจากนี้ก็ ขอให้โชคดีนะ อืม นี่นะครับ บรรยากาศข้างบน ครับ เราเดินไปข้างบนต่อ เหมือนเมืองไทยเลยนะครับ บรรยากาศ ทางทิศตะวันตกก็ยังมีจุดชมวิวอยู่นะครับ เช็คเยอะ แรงมากเลยครับ จะปิดจริงเนี่ย ลมอะไรมันแรงขนาดนี้ โคตรโหด ข้างล่างนี้นะครับ เป็นทางที่เราขึ้นมา ทางเข้า เป็นทิศเหนือนะครับผม มันเข้ามาทางจากทางทิศเหนือ ตรงนี้คือลมมันแรงมากนะครับ ตัวนี่แทบปลิวเลยอ่ะ
เดี๋ยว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 
<laughs>
มันปิวอ่ะคิดดูดิเออเดินแล้วรู้สึกเลยอ่ะ
ตรงนี้เป็นส่วนของทิศตะวันตกครับ ของ Lion Rock อ๋อ สิ้นสุดแค่นี้นะครับ เป็นชะง่อนผา โอ้ย
เพื่อไม่ให้คลิปยาวจนเกินไป ผมขอตัดจบแค่นี้ก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ และฝากติดตามตอนต่อไปกันด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมาเล่าต่อว่าหลังจากพระเจ้าทรีเสนที่ถูกลูกชายพระองค์ฆ่าไปแล้ว จะเกิดอะไรขึ้น ขอบคุณมากครับ